พายุหอยหมี กรมอุตุเขาออกมาบอกว่ามัน Fakenews ฮะ พี่ยุทธพูดถึงพายุหอยหมีหน่อย Fakenews เราไปทบทวนที่ระหว่างรอท่านผู้ชมเนี่ย
นี่กรมอุตุบอกแล้วว่าเป็น Fakenews คือเป็นข่าว
ประเทศไหนจะมาตั้งชื่อนี้ได้ถูกไหม นี่พี่ไม่อยากผวนนะ
ค่ะ เฮ้ย <laughs> ไม่ลืมคิดถึงคำผวนเลย กำลังคิดตามคำนี้เลยว่าหอยแล้วก็หมี
เรื่องนี้เราก็จะไม่พูดหรอก ถ้าเกิดกรมอุตุท่านไม่ออกมาชี้แจงเอง
ค่ะ
เราจะไม่พูดเด็ดขาดเลย นั่นแปลว่ามันได้แพร่สะพัดกลายเป็นกระทั่งเรื่อง
นะมองไม่เห็น
ล่ำลือกันมากมาย
ค่ะ
พายุหอยหมี
ถึงขั้นมีคนถามเยอะเลยว่า
9 ถึง 13 พฤษภาคมไม่เป็นความจริงมันคือ Fakenews ข้อที่หนึ่ง
ช่วงนี้ไม่ได้มีพายุ
ขณะนี้มันแค่พายุฤดูร้อน
มันไม่ใช่พายุเป็นลูกใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่ลักษณะแบบ depression โซนร้อนหรือไต้ฝุ่น
ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่มีนะไต้ฝุ่นหอยหมี ที่พูดไปนี่กลัวพูดผิดนะเนี่ย
<laughs>
ท่านผู้ชม กรมอุตุเขาชี้แจงด่วนชี้แจงขึ้นมาตัวใหญ่ใช่
ตามที่มีสื่อสังคมออนไลน์ได้เผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียมและข้อความโทษนะพายุเข้าไทยพายุเข้าเตือนภัยเนี่ยนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาขอชี้แจงว่าข้อความดังกล่าวเป็นเท็จหรือเป็น Fakenews 9 ถึง 13 พฤษภาคมยังไม่มีพายุที่ก่อตัวใกล้ประเทศไทยอันนี้ประเด็นที่1นะคะส่วนประเด็นที่2ก็คือไม่มีรายชื่อตามตารางการเรียกชื่อพายุดังกล่าว
นั่นแปลว่าเขาจะมีคิว ในโลกนี้เนี่ยอุตุนิยมวิทยาโลกเนี่ยเขาจะมีเลยว่าถึงคิวประเทศไหนเขาจะตั้งชื่อไว้ล่วงหน้าเป็นแพลนเลยว่าลูกต่อไปประเทศไหนจะชื่ออะไร ไม่มีหอยหมี แล้วยังไงต่อ
ดังนั้นอย่าได้ตื่นตระหนกกับข้อความดังกล่าวขอให้ตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเท่านั้น ขอให้งดการส่งต่อข้อความดังกล่าว
มันเป็น Fakenews เข้าใจไหม
ผู้เผยแพร่หรือส่งต่ออาจมีความผิดตามกฎหมาย
นี่ไงคนมันแตกตื่นไง <laughs> เอามีความแตกตื่นข้อที่หนึ่ง ผมก็งงอยู่แล้วว่ามันไม่มีนะพายุลักษณะที่จะเป็น depression โซนร้อนหรือไต้ฝุ่น
ค่ะ
เกิดชื่อไต้ฝุ่นหอยหมีนี่จะเป็นไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่ก็เช็คดูแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนรายการที่ติดตามเรื่องอากาศทุกวัน
ค่ะ
ทีมงานมีหน้าที่ต้องส่งรายงานทุกวันเพราะผมเห็นว่ามันสำคัญ ไม่เคยคาดคิดว่าจะมีพายุลักษณะที่เป็นโซนร้อนหรือไต้ฝุ่นหรือแม้กระทั่ง depression รู้แต่มีพายุฤดูร้อน
ค่ะ
แน่นอนหลายครั้งอาจจะทำให้เกิดเสาไฟล้ม ต้นไม้หักโค่น
ลมแรงลูกเห็บตก
ยุ่งไปหมดเลยท่านผู้ชมแต่ไม่มีพายุที่เป็น depression โซนร้อนหรือไต้ฝุ่น
ค่ะ
และยิ่งเฉพาะ
ชื่อนี้
อ้าว ไหน ตั้งแต่เช้ายังไม่จบอีกหัวจะปวด ก็ท่านผู้ชมถามมา ผมไม่อยากผวนผมก็พูดตามความรู้สึกและเราควรจะหยุดพูดได้แล้วเพราะเดี๋ยวผิด เดี๋ยวพลาด ใช่ไหม ตื่นตระหนกเลยเหรอ ฮะ
ชื่อนี้แบบว่า
พูดหลายๆครั้งหน่อยสิพิยุทธ์ใครจะกล้าบ้าเปล่า น้องลองไปพูดข้างนอกสิ <laughs> ฮะ
<chuckles> มันมีความเสี่ยง <chuckles>
มีหน้าโดน call center หลอกกันเยอะเห็นไหม <laughs> ไหน
คุณผู้ชมบอกว่าแตกตื่นก็เพราะชื่อนี่แหละ ไม่ได้แตกตื่นว่าพายุมาแตกตื่นเพราะชื่อนี่แหละ
เอาตกลง เอาพอแล้วพอแล้วให้ พอแล้ว รอท่านผู้ชมสักหน่อย ไต้ฝุ่นลามกมากกว่า
อืม
ฮะ อ้าวนี่